กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ พร้อมคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดเผยผลการตรวจร่างกายของลูกช้างป่าเพศเมียแรกเกิดค่ะ หรือว่าพังข้าวต้ม ที่พลัดหลงจากแม่ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี จากผลการตรวจร่างกายค่ะ พบว่าพังข้าวต้มอายุประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม ข้อเท้าหน้าผิดรูปเหยียดตรงไม่ได้ สะโพกขวาเจ็บเมื่อถูกสัมผัสค่ะ ภายหลังจากที่ทีมแพทย์นะคะ มีการตรวจร่างกายโดยใช้เครื่องมือแพทย์ขั้นสูงพบว่าการเอ็กซเรย์ค่ะ กระดูกเรียงตัวปกติไม่พบการแตกหัก แต่สะโพกยังต้องรอการตรวจซ้ำ การอัลตราซาวด์เส้นเอ็นข้อเท้าหน้าผิดปกติ มีเลือดคั่งที่สะโพกขวา การเจาะเลือดค่ะ มีการส่งเลือดไปตรวจโรคสำคัญ แล้วก็ประเมินสุขภาพโดยรวมค่ะ เบื้องต้นคณะสัตวแพทย์นะคะ ก็สรุปว่าความผิดปกตินี้เป็นภาวะแต่กำเนิด ประกอบกับร่างกายอ่อนแอทำให้เสี่ยงที่จะเจ็บเพิ่มจากการใช้ชีวิตในป่าค่ะ เบื้องต้นนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่แนวทางการรักษา ซึ่งทีมแพทย์ก็มีการให้ยาแก้ปวด แล้วก็ลดอักเสบ แล้วก็มีการวางแผนในการดูแลน้องข้าวต้มในระยะยาว มีการเสริมโภชนาการค่ะ กายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พังข้าวต้มสามารถยืนแล้วก็เคลื่อนไหวได้ หากไม่ดีขึ้นก็จะมีการตรวจซ้ำอีกครั้งค่ะ
แต่ว่าถือว่ายังโชคดีนะ คือมันเจอเร็วไง แล้วก็มาถึงมือหมอเร็ว คือเจอตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ใช่ค่ะ สำหรับเคสของพังข้าวต้มนะคะ ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่เขาแจ้งว่าไปพบลูกช้างอ่อนแรง เจ้าหน้าที่ก็มีการเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ตั้งชื่อว่าข้าวต้ม เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามีการป้อนน้ำข้าวต้มให้พลังงานค่ะ จากนั้น ยี่สิบสอง กันยายน ก็มีการเคลื่อนย้ายน้องข้าวต้มไปที่ศูนย์สัตว์ป่าบึงฉวาก โดยทีมแพทย์ก็เฝ้าติดตาม แล้วก็ดูแลอาการอย่างใกล้ชิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ ก็มีการเปิดผลการตรวจสุขภาพน้องข้าวต้มอย่างละเอียด ส่วนแม่ช้างนะคะ ถูกพบว่ากลับเข้าฝูง แล้วก็เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ไปหลายกิโลเมตรค่ะ ในส่วนของนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานนะคะ มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่และทีมสัตวแพทย์ ดูแลน้องข้าวต้มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดแล้วก็ฟื้นตัวอย่างแข็งแรงค่ะ
ตามภาพหน้าจอปัญหาของข้าวต้มเนี่ยอยู่ที่ขาคู่หน้า เพราะว่า
ค่ะ
มันเหมือนว่ามันจะเป็นการผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดเลยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นคือว่ามันไม่สามารถจะยืดตรงได้ มันจะต้องงอตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ก็คือน้องมีปัญหาเส้นเอ็นข้อเท้าหน้าผิดปกตินะคะ ทำให้ข้อเท้าหน้าผิดรูปแล้วก็เหยียดตรงไม่ได้ มันก็ส่งผลให้น้องไม่สามารถเดินได้ในขณะนี้ค่ะ
เวลาคลอดออกมามันก็ล้มลุกคลุกคลานใช่ไหมด้วยความที่ขาหน้ามันยืนไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นแผลติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
ในส่วนต่างๆนะครับ ตอนนี้หมอเขาก็วางแผนไว้จะทำกายภาพบำบัด แล้วก็จะพยายามมันเหมือนว่าจะจะยืดอะนะยืดให้มันยืดให้มันตรงเพื่อที่ที่จะเดินได้
ค่ะ ก็ต้องติดตามอาการของน้องข้าวต้มอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์ด้วยค่ะ